อะไรอะ
เกมก็อย่างนี้แหละครับ
อย่าดันดิอย่าดันดินายนายอะนายนายไปเฮ้ยอะไรอะใครอะนายอย่าดันอย่าดัน สวัสดีค่ะซอฟค่ะ คลิปนี้ค่ะเราจะมาพักสมองหย่อนใจนะคะ ด้วยการเล่นเกม และวันนี้ซอฟไม่ได้เล่นคนเดียวนะคะซอฟพาแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยค่ะ เราอยู่กับลุงเปิ้ลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แขกพิเศษครับ มีเพิ่มลูกชิ้น4ลูกแล้วก็มีไม่ใช่นะ <laughs> ครับสบายดีครับผมรอดปลอดภัยทุกซีซั่นโควิด
สวัสดีค่ะคุณลุงสบายดีนะคะ โอ้ อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักค่ะลุงเปิ้ลเนี่ยคือต้องบอกว่าเวลาซอฟมาทำงานที่สตูบางทีก็จะแบบอยากกินหนมอะไรอย่างนี้เราเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่ชอบแวะไปซื้อร้านของชำของลุงเปิ้ลเราก็จะเจอลุงเปิ้ลอยู่บ่อยๆนะในฐานะแบบลูกค้า
ครับ ลูกค้า VIP ครับ
<laughs> น้องในสตูก็เนี่ยอุดหนุนลุงเปิ้ลกันจนสนิทกัน ซึ่งทุกครั้งที่แบบเวลาซอฟไปร้านลุงเปิ้ลเนี่ยซอฟก็รู้สึกแบบสนใจมากเพราะว่าลุงเปิ้ลเนี่ยมีงานอดิเรกในการเล่นเกม คือแบบว่าถ้าวันไหนเนี่ยเราไปซื้อของได้ชื่อลุงเปิ้ลลุงเปิ้ลยังไม่ออกก็คือรู้เลยว่า
<laughs>
on duty duty on call ว่าที่เขาบอก
ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเป็นการผ่อนคลาย เพราะวันๆเนี่ยเราวุ่งอยู่กับการขายของเดี๋ยวลูกค้าตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าจะเปิดร้านกว่าจะจัดร้าน
ลุงเปิ้ลเคยมีประสบการณ์แบบว่าเล่นเกมอยู่กำลังแบบเข้าด้ายเข้าเข็มเลยแล้วลูกค้ามาอีกไหม
มีครับมีบ่อยมากเลย
<laughs> บ่อยมากด้วย
ลูกค้าก็พยายามมอง ผมพี่รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> เนี่ยซอฟ
<laughs> เขาเข้าใจนะเราไวขนาดนี้กับไอการที่เรามาเล่นในนี้บางคนก็มาอุ้ยเล่นเกมด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยซอฟว่าเป็นเสน่ห์ที่น่ารักมากนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เรารู้สึกว่าวันนี้ซอฟก็เลยชวนลุงเปิ้ลมาเล่นเกมกับซอฟด้วยกันวันนี้หนูพาลุงเปิ้ลมาเล่นเกมคอมเลยค่ะ
<laughs> ครับ โอ้โห วันนี้เข้าถ้ำเสือเลยวันนี้
<laughs> เขาทำเสือ
ไม่น่าจะยากเพราะว่าผ่านเกมยากๆมาครับพอสมควรแล้ว
โอ้โห เปิ้ลพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมพร้อมค่ะพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ ไป
ไปดีกว่า
เจอตัวเองไหมคะหนูเจอแล้ว
เอาละ
ตัวเองจะอยู่ตรงกลางนะคะ
ลุงเจอตัวเองแล้วครับ
มีลูกศรไปเล
ไป
ย ระวังโอ้ยโอ้ยหาตัวเองไม่เจอ
โอ้ นั่นไง เอากระโดดไปเลยนั่นแหละ
โอ้ยมีอีกตุ้มๆด้วย อุ้ย ตุ้มๆเอ้ยเราจะมีชีวิตรอดลุงเปิ้ลไหวไหมคะกระโดดกระโดดกันลุงเปิ้ล
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ
โอ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยมันจะมีลื่นๆจังหวะนี้แหละนับรองแน่นอ
กระโดดให้สูงหน่อยเดี๋ยวรอประตูเปิดอัพไปแล้วมาแล้ว
นเลย สไลด์สไลด์ไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ซ้าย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 
ไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ซ้าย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 
โอ้ยน้องกระโดด
ใช
ตรง่ค่ะตรงกลางเลยค่ะตรงกลางอย่าเปลี่ยนเลนอย่าเปลี่ยนเลนกระโดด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 อย่างนั้นเลยค่ะวิ่ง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 
ไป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  โอ้ ย yes yes
เฮ้ยลุ้นตัวเหนียวเลย <laughs> นี่เรียกว่าต้องใช้ประสาทสัมผัสอย่างยิ่งเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกมแรกค่ะลุงเปิ้ล
ก็ชิวๆนะ
โอ้โห
เอาละงานนี้
โอ้โห ไปเลย
ไปเลยอ้าว
ว้าว
เกือบไป
เอ้ยเอ้ยเราจะไปทางนั้น
นั่นแหละ
โอ้ นี่เลยหุยมีลูกบอลยักษ์ระวัง
ระวังระวังระวัง ลบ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 อัชชาย
โอ้ย
เอาลบลบระวังระวัง
โดน มันเจ็บใจ
ใจเลยใช่ไหม
ใจเจ็บนะ
ระวังนะลูกระวังระวังกระโดดหน่อยนั่นแหละ
อาจืบนี่อาจืบนี่อาจืบนี
นี่ โอ้ ย่ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเยี่ยมกระเทียมดองโอ้
อาจืบอาจืบ อาจืบอาจืบ ยา โอ้ยหล่นโอ้โหหล่นหนึ่งทีชีวิตเริ่มต้นใหม่โอ้โหมันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินกว่าเราจะทำเอ๊ะแล้วซอฟวิ่งไปไหนอะเอาทางขึ้นอยู่ไหนเอาทางขึ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งปฏิโถซอฟอุตส่าห์พริ้วอุตส่าห์พริ้วความพริ้วของเราคืออะไรเราขึ้นผิดฝั่ง
ย มีอะไรขึ้นมา แล้วชอบ ลบลบซ้ำลบ โอ้โห
ฉันจะมีความหวังอยู่ไหมโอ้ยฉันบอกเลยฉันคนสุดท้ายฉันไม่อยากจะหันหลังกลับไปเลยอะ
นี่
เอ้ย อะไรอะเอ้าเฮ้ยเอ้าเอ้าเกิดใหม่แล้วงงเฮ้ยนี่เหลือเราอยู่คนเดียวเหรอ
ลุงไปแล้วลุงไปรออยู่แล้ว
ซอฟไม่รอดอ่ะแต่ลุงรอดลุงเปิ้ลรอดลุงเป็นความหวังของหนูค่ะ
<laughs> เอาละ
ฉันอุตส่าห์พริ้วแต่ฉันก็แบบวิ่งผิดทางอ่ะ
<laughs>
โหอันนี้ก็ยากอีกเช่นกันค่ะกระโดดหนีไอ้แท่นเนี้ยค่ะให้ได้นานที่สุดค่ะ
ค่ะ มันเหมือนเกมที่เขาเล่นกันเกมโหดมันฮาสักอย่างเลยนะ
โอ้ใช่เลยค่ะอันนั้นเลยค่ะคุณลุง
ธรรมดาเคยดูมาแล้ว ลองของจริงไปเลยเอาเตรียมตัว
อุ้ยโดดกระโดดอย่างเงี้ยเวลาสีชมพูผ่านมาเนี่ยมันมองไม่เห็นอันเขียวอันนั้นเฮ้ยระวังค่ะอันนี้มันโตกันมันโอ้ย
ไปไง โอ้ย โอ้
โอ้
ย
ยโดนกว่าลุกมันลุกโอ้ยลุกอ้ลุกอ้
โอ้ยเรียบร้อยเลย
เอาใหม่ไปหาเกมใหม่ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อสักครู่มันแค่แบบเกมแรกคนเราต้องมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
ในน้ำย่อยอันนี้มันด่านที่ฉันพ่ายเมื่อสักครู่นี้นี่ไป
ไป
โอ้ยเพื่อนข้างหน้านี่
โอ้ย
โอเค
ลงไปแล้ว ลบหน่อย
เรามีหวังเรามีหวังเรามีหวังเซิร์ฟตรงนี้ต้องระวังนะคะ กระโดด
ล่วงอะลง
กระโดดกระโดด ซอฟจะไม่พลาดที่ไหนนี่มันจะมาเลยเป็นไงล่ะมีความหวัง
ไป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 
ตรงไปตรงไปอันนี้แหละขึ้นมันจะมีเนินนี้แล้วมันจะต้องกระโดดนี่อย่างนี้เลยโอ้โหลูกบอลนี่ก็กะให้แบบไปไม่ได้ถึงไหนเลยโอ้ย แย่ โอ้ย โอ้ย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 ลูกบอล
ไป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 ลงขึ้นไปรอแล้วนะ ลงไปรอแล้วเรียบร้อยแม่
เกิดการเรียนรู้ค่ะ
สวัสดียอด
ฉันบอกแล้วคนเรามันต้องแบบเรียนรู้ก่อนนะ
นั่นแหละ
ซุ่มด่านและด่านต่อมาได้แก่เกม วิอันนี้เคยรอดมาแล้วกระโดดเข้าประตูบอกอุ้ยทำไมซอฟอยู่หลังแถวเนี่ย จะเสียเปรียบแบบเปล่า ซ้ายสุดเนี่ยแหละรับรอง
ไปเล ย
ประตู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แท้แน่นอนอ้าว ประตูแท้วิ่งอย่างมั่นใจเลยประตูนี้แน่นอนซอฟประตูนี้เอ้ยข้างๆนี้เหรอ
คุณลุงวิ่งข้างหน้าไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มันปลอมหมดเลยอ่ะ
โอ้ย มันปลอมหมดเลยโอ้โหมันมีมัน
เออไปไปไปลูก
ไปตามเขาไปตามเขาไม่เสียเวลาหาประตูแล้วมีประตูไหนเปิดเราไปอันนั้นเราไปอันนั้น
วิ่งไปแล้วค่ะ
การไม่ต้องเป็นคนเปิดนี่ก็ดีเหมือนกัน ตกใจ
สไลเดอร์ตึง
ก็นึกว่าตกไปไหนเฮ้ย
ตึง
ดูเจ้า
เรียบร้อยเข้าเส้นชัยมาโท yes
เฮ้ยบางทีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเราเป็นคนตามเราก็สำเร็จได้
เป็นเอาดูคนที่เขาสำเร็จใช่ไหมคนสำเร็จเนี่ยตามคนสำเร็จเราก็ต้องสำเร็จตามคนตามตามที่เราตามไป
เราก็ เหลือกี่คน หายไป <gasps> หายไปเยอะเหมือนกันนะและด่านต่อมาเฮ้ยอะไรอ่ะด่านอะไรอ่ะ <gasps> โอ้โหดูยากกว่าเมื่อกี้อีก
โอ้โห มีทั้งพัดลม
มันยังไงอะไม่เคยเล่นเลยด่านนี้ทุกคนไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
ไป
โอ้ยเฮ้ยมันออโต้
โอ้ ย
โอ้ย โอ้โห
ตา
เฮ้ย
รถ โอ้ย
ว้าวเดี๋ยวโอ้ยมีค้อนทุบด้วย
ว้าว
อุ้ยเราวิ่งรอดมาได้ไงอะเรารอดมาได้ไงอะ
ว้าว
เฮ้ยเรารอดมาได้ไงเฮ้ยงงเฮ้ยงงเฮ้ยงงเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องโอ้
เฮ้ย รอดได้ไงอะ
ย
เฮ้ยงงเฮ้ยเฮ้ย
เหลือกี่ตัว
เหลืออีก11คนต่อไปน่าจะเป็นด่านสุดท้ายค่ะคุณลุง ว้าว สว่าอันเนี้ย ไม่มั่นใจว่าจะเล่นรอดได้หรือเปล่านะเราต้องลองไปให้สุด
ไปเลยโอ้ย
ยืดปุ๊บนี่
ประคองตัวไว้หาย
ทำไมมันตกเร็ว
โอ้ย
อุ้ยบางคนใช้วิธีการวิ่งอุ้ย
ขอเซ็ตหล่อ
เฮ้ยเราวิ่ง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 
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
มีคนวิ่งตามเราด้วย
ไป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 
เฮ้ยโอ้โหพลาดหนึ่งทีคนข้างล่างพลาดอะไรไว้เราไปหมดเลย
โอ้ ย
ทำยังไงวันนี้มันรับวันนี้มันรับไม่นะ ไม่นะอุ๊ย ยังบ่มีความหวังเฮ้ยนี่แถวนี้ดีกว่าเอ้ยเนี่ยเล็มแถวเฮ้ยเล็มตรงนี้ไม่ได้ดิ เฮ้ยฉันเล็มตรงนี้ฉันก็เฮ้ยซอฟมาทางนี้ทำไมไม่เอาโอ้ my god มันด่านมันตัวสุดท้ายแล้วมันตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้ ย
นั่นสุดท้ายมันคือสุดท้ายอะข้างล่างไม่มีแล้วฉันเห็นเพื่อนตกไปต่อหน้าต่อตา
โอ้ยตายเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครตกลงมาเลยเหรออีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวนายอย่ามาแย่งของเราหนาวอะฉันเห็นคนตกไปข้างๆอย่า
ตอนเงิน วิ่งวิ่ง
แล้วฉันจะไปไหน
ว้าเรียบร้อยไม่เป็นไรถ้าแพ้อย่างนี้
เกือบชนะแล้วนะ
เราใช้สมาธิเยอะเรี่ยวแรงมันก็ต้องลดน้อยถอยลงไปแต่สิ่งที่ลุงขาดไม่ได้เลยนะลุงจะมีติดตัวติดรถไว้ตลอดเลยไม่ก็ต้องแช่ในกระติกน้ำแข็งตัวเล็กๆไว้ประจำรถวันนี้ลุงเอามาฝาก
เฮ้ยให้หนูฟรีด้วย
ของดีของดีลุงเอามาฝากตัวนี้เลยนี่ลุงเอามาฝาก นะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ดีมอลค่ะ
ดีมอดีมอรู้ไหมว่าดีมอเนี่ยมันมีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาเมื่อก่อนที่ลุงเล่นเกมนะลุงต้องใส่แว่นแต่นี่แว่นไม่ได้กินลุงเลยวางเลย
ไม่ได้กินลุง <laughs> เพราะว่าลุงกิน
ไม่ได้กิน วิตามิน ดีมอ
<laughs>
วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D
วิตามินเยอะมากซอฟเห็นจากข้างกล่องนะคะทุกคนคะ
วิตามินเยอะ นอกจากวิตามินแล้วนี่ยังให้พลังงานเนี่ยเยอะจริงๆเยอะมาก
ดีมอลนะคะโอ้ยอยากให้ทุกคนได้ลองจริงดีจริงนะเนี่ย
ดีจริงดีจริง
ถ้าเรากินแล้วเราตาต่อไปเราเล่นเราจะ fresh ขึ้นไหมคะคุณลุงคะ
ลุงว่าตาต่อไปเราแชมป์แน่นอน
แต่เราต้องแข่งกันเองด้วยนะคะคุณลุงคะ
ก็มาลองกันดูสักตั้งหนึ่งปะโทพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ววางก่อนวางก่อนแต่อย่าวางไกลๆนะเพราะเราหมดแรงปุ๊บแล้วก็อัดเข้าไปใหม่
<laughs> ตั้งแต่เราดื่มดีมอลนั้นเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า
ลุงรู้สึกกระชุ่มกระชวยเลยนะไม่ใช่14ครั้ง40อีกครั้งนะ
ระวังประตูปลอมๆอุ้ยอยู่ข้างๆลุงเปิ้ลเลย เราอยู่กลางการประตูกลางเนี่ยแหละของปลอมเอ้าอ๋อด่านแรกแถวแรกอันไหนก็จริงหมดจะเป็นอันนี้
ไปเล ย
ทำไมซอฟไปอันไหนอะปลอมหมดเลยอะ
ตามเขาลูกใครสำเร็จตามเขา
เออเราใช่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 ใครสำเร็จตามเขาค่ะ
ไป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 
ขวาสุดหรือเปล่าขวาสุดหรือเปล่าขวาสุดหรือเปล่า เอ้ยซอฟทายถูก ขวาสุดอีกรอบขวาสุดอีกรอบ อ้าวซ้ายเหรอเฮ้ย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 ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ40 คนเท่านั้นคนเข้าเส้นชัยกันรัวๆแล้วซอฟก็เข้าไปอันดับที่20
เช่
มาแล้ว โอ้โหโดนอยู่ถ่ายแถวเลย ลุงเปิ้ลนี่อยู่แถวหน้า สู้เขาก็ลุงลุงเป็นความหวังของหนูลุงสู้เขาอุจบู
ไปเลยไปเลย ไปแล้ว
อุ้ย อะจุ ลูกบอลอย่าเพิ่งออกมาเออเจนแง่เจนแง่คืออะไรเจนแง่เจนแง่คือเป็นแง่อย่างเงี้ยเหรอ
ลงไปแล้วนะลงไปแล้วนะ
เออหนูไม่ยอมหรอกนะหนูไม่ยอมหรอก
ลงไปแล้วลงไปแล
หนูไม่ยอ้มหรอกนะฮัสปะ
ว
ภูมิใจในตัวเองเป็นบ้าเลยโอ๊ยโอ้ยเกือบลืมว่ามันจะมีกับดักเอ้ย
ลุงไปรอที่ทางช้างเผือกแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวหนูตามไปที่ทาง
ไปแล้ว
เอ้ยเออ ฮัจจู คุณลุงอีกไม่กี่คนเท่านั้น
เรียบร้อย
บางทีนะคะก็ทำให้รู้ว่าบางทีเราชวนแบบคนในครอบครัวต่างวัยมาเล่นเกมด้วยกันเขาก็สนุกดีนะ บ่อสลามยักษ์และสนามวงล้อ นี่พัดลม เฮ้ย บ้านะ อาจจะบอกเลยปุ๊บปุ๊บอันนี้นี่นะนี่นะนี่นะ ไม่โดนไม่เอ้ย
เออ
เฮ้ยมีคนตกไปก่อนเรารอดเฉยเลยเกือบไปแล้วด่านนี้ทำอะไรอ่ะ ด่านนี้ทำอะไรอ่ะทีมงาน
มันจะมีปืนใหญ่ยิงมาครับต้องระวังคอยหลบไม่ให้โดนปืนใหญ่แล้วมันตก
ได้เส้นตรงกลางมันเกี่ยวอะไรไหมอ่ะ
เป็นตาชั่งครับ
อ๋อ โอ้ยเฮ้ย โอ้มันจะแบบเอียงไปเอียงมาเราต้องรอดโอ้ยมันยากอันเนี้ย อย่าดันดิอย่าดันดินายนายอะนายนายเป็นใครอะนายอย่าดันใครอะนายอย่าดันอย่าดัน โอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคุณลุงสู้เขาค่ะ เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ย
เลยอีกแค่คนเดียวคุณลุงคะอย่าเป็นคนสุดท้ายคนนั้นคุณลุงต้องเหลือรอดค่ะ สุดยอดค่ะ
โอ้โห
เอาแล้วซอฟไม่ชนะไม่เป็นไรวันนี้คุณลุงเปิ้ลจะได้กลับบ้านนะคะทุกคนค่ะเพราะคุณลุงจะชนะอย่าเป็น8คนที่ถูกกำจัดแค่นั้นก็พอค่ะโอ้ยต้องลูกบอลเหรอไปไหนไปป้าใส่เพื่อนระวังระเบิด
ไปเลยโอ้ย
ระวังถูกกำจัด ระวังระเบิด เราไม่ต้องสู้กับเขาก็ได้ค่ะเราวิ่งหนีไปเรื่อยๆแล้วระวังพื้นตกระวังพื้นหายระวังพื้นหายค่ะ
ลบเอานะครับ โอ้โหมันมีทุกช่องทางที่เราต้อง
คุณลุงระวังค่ะหนูบางทีการมีชีวิตรอดคือการไม่มีเรื่องกับใครก็ได้ค่ะ ปาใส่เพื่อนเลยหนูบางทีการมีชีวิตรอดคือการไม่มีเรื่องกับใครก็ได้ค่ะ ระวังค่ะระวั
ลบ
ง
โอ้โห
โอ้โห คุณลุงเหลือรอดให้ได้ค่ะอีก2คนเท่านั้น2คนนั้นอย่าเป็นลุงค่ะเอ๊ะงั้นก็ต้องเป็น2คนนั้นสิคุณลุงต้องรอดยังไงก็ได้ค่ะเหลือให้เป็นคนสุดท้ายค่ะ
เราต้องรอด
โอ้ยเสียดายแต่คุณลุงมาไกลมากนะคะทุกคน
เกมก็อย่างนี้แหละครับมีได้มีเสียมีแพ้มีชนะ
คุณลุงเก่งมากค่ะขนาดหนูเองเนี่ยยังไม่เคยเล่นมาได้ไกลถึงขนาดนี้นะหนูขอแบบ
<laughs>
shake hand คุณลุงนะผมสุดยอดสุดยอดไปเลย โอ้ทุกคนคะทีมงานปรบมือให้ลุงเปิ้ลเมื่อสักครู่คุณลุงได้ถึงอันดับ 3ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ความตั้งใจของเราในวันนี้ค่ะคุณลุง
เย้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผลลัพธ์อยู่ที่การกระทำของเราหนึ่งร่างกายเราต้องพร้อมไม่งั้นเราทำแบบนี้ไม่ได้พอหลังๆลุงมารู้จักไอ้ตัวนี้นี่
นั่นนี่
ทีมอลเนี่ย
ดีมอลค่ะ
สายตาจับจ้องไปที่จอมือลงไปที่เมาส์เขย่ากล่องนี้แล้วก็ ความสดชื่นก็มาหาในร่างกาย
โอ้โห
แล้วเราก็พร้อมถ้าร่างกายเราพร้อมทุกอย่างก็พร้อมครับ
อันนี้ซอฟ confirm จริงๆนะคะบอกเลยว่าทุกๆความฝันของเรานะคะซอฟอยากสนับสนุนให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะหรือว่าทำตามความฝันของตัวเองแต่ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมความพร้อมของเราให้พร้อมนะคะกับดีมอลนั่นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณลุงเปิ้ลมากเลยนะคะที่เอาดีมอลมาฝากซอฟด้วยนะคะก็จะกลับไปอุดหนุนร้านลุงเปิ้ลอีกบ่อยๆสำหรับใครที่อยากกินดีมอลเหมือนกันนะคะอย่าลืมค่ะลองแวะไปที่ร้านลุงเปิ้ลก็ได้มีขายเหมือนกัน
มันเป็นอะไรที่สุดยอด ครับที่ร้านลุงครับใครบอกว่ามาจากเพจซอฟนะครับลุงจะมีดีมอแถมให้2กล่อง
เฮ้ยแล้วถ้าหนูไปเองหนูมาจาก softpomz ค่ะ
ยกเค้กไปเลย
<laughs> ว่าน่ารักที่สุดนะคะและนี่ก็คือเสน่ห์นะคะของคุณลุงลุงป้าป้าร้านขายของชำนอกจากร้านลุงเปิ้ลเผื่อว่าใครบ้านไม่อยู่ใกล้ร้านลุงเนาะเราก็สามารถไปหาซื้อนะคะได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านหรือร้านค้าของชำนะคะไปช่วยกันอุดหนุนลุงลุงป้าป้ามีความน่ารักอีกมากมายให้เราได้แบบ
ครับ
experience ร่วมกันนะคะก็สามารถไปเตรียมความพร้อมด้วยกันกับดีมอลได้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบนะคะที่เห็นซอฟกับลุงเปิ้ลเล่นเกมด้วยกันอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ซอฟกับลุงเปิ้ล
ครับ ครับ
คอมเมนต์คุยกันนะคะพูดคุยชื่นชมกันสักหน่อยว่าฝีมือการเล่นเกมของลุงเปิ้ลเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะซอฟกับลุงเปิ้ลขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบคุณคุณลุงที่แวะมาหา
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ